สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
เฮ้ยเป็นอย่างน้อคือใส่โทรศัพท์เบอร์นี้
อีกเครื่องหนึงบ่อยู่จ้าพ่อก็เลยยืมของแม่โทรก่อนจ้า
โอ้ยออกเลขคักๆมือแรงโทรศัพท์เบอร์นี้
แม่นบ่พ่อ
<laughs> เห็นยังกับเป็นเลขเบอร์เด้
<laughs> โอ้
เห็นยังกับเป็นเลขเบอร์
ย คักขนาดพ่องวดวันจันทร์นะงวดนี้เอาอีกเด้อพ่อ
มันเป็นยังคือว่าคักนอ
เอาก็แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นบ่
จ้า
ว้ายมันคือดีแต่ว่า
โอ้ห้าเจ็ดว่าสั่นแล้วก็หกเจ็ดอีก
จังซั่นล่ะอย่าเฝ้าดีใจยามมันเข้ามันก็ได้เงินอยู่ซั่นล่ะกันไปตาม
จ้า
คันยามมันบ่เข้าก็เอิ้นหาก็บ่เห็นแล้วเลขก็ได้
<laughs>
<laughs> มาเด้อมาเด้อมันก็เซยอยู่คืออันแก้วทั้งเทิงนี่แหละ
จ้าพ่อ
อืม ก็ใครแน่เดี๋ยวว่าหันก็ได้เล่าวก็มาสองคู่น้อยก็มาสามคู่
จ้า
เออพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
โอ้ย
เอาตัวปานนั้นเขาเท่าสี่หาคู่เนาะ
แม่นจ้าพ่อ
อืมหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วเข้าตะพึดตะพือ
<laughs>
ถ้าภาษาเลขเขาก็ว่า เฮ้ย ออกอีหยังคักแน่ป่านนั้น
จ้า
นะโศกโศก เป็นสันละขันอารมณ์ดีเป็นสันละเลขเขาโลด
แม่นบ่พ่อมื้อนี้เป็นจั่งใดสั่นพ่อ
โอ้มันก็ดีเก่านะ
อ๋อเข้าอีกคือเก่าล่ะสั่นพ่อ
เออคนอารมณ์ดีเนาะ
จ้า
ไม่รู้ว่าจะทุกข์ร้อนไปทำไม
แม่นอยู่เนาะพ่อ
อืมทำที่จิตใจให้แจ่มใส ทำงานเพื่อสังคม
จ้า
ทำไป ตามมีชีวิต
จ้าพ่อ
อืมถ้าชีวิตหาไม่แล้วลุกขึ้นมาทำอะไรก็ไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
ลุกขึ้นมาเถียงกับใครก็ไม่ได้
จ้า
อืมอย่างไรเป็นสันตัว ถ้าจะทำอะไรก็ทำตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
<laughs>
ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ให้ถูกตอนที่มีชีวิตอยู่
<laughs>
แม่นบ่
แม่นจ้ะพ่อ
เออมันจังสิได้ซ้าย
<laughs>
อันเนี้ยแต่ตั้งแต่ตัว จังว่า เขาบอกว่าคันถือลอตเตอรี่นี่เด้ออย่าไปอย่าอย่าไปอธิษฐานเด้อว่าซาตายผู้ขาถือลอตเตอรี่รับด้วยอย่าไปอธิษฐาน
จ้า
เออเวลาอธิษฐานพาเนี่ยต้องว่า คันที่ถือคันผู้ขามีโชคมีวาสนามีบุญกันที่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอให้ถือในศาสตร์นี่เด้อศาสตร์ยังมีชีวิตอยู่
แม่นอยู่พ่อ
อืมต้องอธิษฐานแบบนั้นไปวัดไหนกะยา
จ้า
อืมขอให้ร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ถึงในชาตินี้
จ้าพ่อ
ชาติหน้าผู้ขาบ่เอาเด้อหล่นเนี่ย
จักสิได้เกิดบ่ติพ่อ
เออ ยังว่าญาติแต่ศาสนาบ่มียังว่า
จ้า
อืมศาสตร์นี่เกิดขึ้นมาเป็นคนดีแล้วล่ะดีพอแห้งแล้ว
แม่นอยู่พ่อ
เออเป็นลาภอันประเสริฐแล้วที่เกิดมาเป็นมนุษย์
จ้า
อืม เกิดมาต้องทำความดีช่วยเหลือสังคม ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองดีขึ้น
จ้าพ่อ
อันนี้ มันก็ดีแหละ ทำดีได้ดีบอนสุภาษิตใหม่เด้ ทำชั่วได้ดีมีถมไปนี่คือสุภาษิตใหม่
แม่นบ่พ่อ
เพราะว่าคน อ่าคนมักว่าตัวทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปว่าซั่นก็ว่าโอ้ย
<laughs>
เอาเอียงนอกว่าเอาสิเนาะ
ได้ดีก็บ่โดนดอกพ่อ
ฮะ
ได้ดีได้อยู่แต่ว่ามันได้บ่โดน
เออ ไม่ยีรังยั่งยืน
จ้า
แค่นั้นแหละอ้าวเขาเรื่องจมมาโดนล่ะ
<laughs>
ก็ให้ฟังซื่อๆดอกบ่จมดอก
จ้าพ่อ
อืม บางคนก็สิลืมฮีตเก่าข้องหลัง นั่นแหละอัตหิอัตโนนาโถมันต้องมีอยู่กับตนไว้อย่าไป ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน
จ้า
อย่าไปหวังพึ่งคนอื่น อย่าไปหันใจหัวผู้ดังคน
จ้าพ่อ
ข้าเขาหันตายนี่เขาเขาเขาเจ้าหันใจเขาตายปั๊บเลย
<laughs>
<laughs> ตัว นี่สันละวันนี้ ถ้าว่าจะปังเหมือนเดิม
จ้าพ่อ
เดี๋ยวสักงวดจะทำเลข สามคู่ให้สามคู่
หมายถึงว่าสิคัดให้เหลือแค่สามคู่บ่พ่อ
บริคาดแล้วสามคู่เนี่ยเลย
บุ้ยก็สิเอาแคนคักแท้สนะ
แต่ว่างวดนี่ซ่อมมังกรเพราะงวดมันเข่าล่างเข่าบนเนี่ย
ปาด
เพราะว่าเมื่อกี้ทำออกเลขออกมาที่ ได้สามคู่มันออกล่างออกบนนั่น
จ้า
และซุ่มที่อ้อมแอมนั้นเป็นตัวกันตัวเกินสิมันจังหลาย
จ้าพ่อ
ลองทำสูตรใหม่ดูมันก็มาจริงด้วย
จ้า
มือมือเนี่ยคือเขา คาดว่าถามมันเดินนะถามมันเดินวันนี้ ก็คงจะปังเหมือนเดิม
อืม
ลองเบิ่งถ้ามันเดินไปถ้ามันเดินบ่หยุดนะจะงวดสองงวดไปหรือสามงวดไปนี่ก็แสดงว่าสูตรนี้มันจะ เป็นสูตรมาตรฐานนะ
จ้าพ่อ
และเลขไม่หลายตัว นั่นแหละมีเลขอยู่สามตัวออกล่างออกบน
อืม
เมื่อกี้นี่มันเฮ็ดได้ ห้าหกเจ็ดแม่ห้าหกเจ็ดล่องหมุนกันเบิ้งกันเขาทั้งล่างทั้งบน
จ้า แม่นอีหลีพ่อ
เออเขา เขาทั้งสี่ตัวตัวนี้
จ้า
เออมันสิคือเก่าบ่ล่ะบาดเนี่ยเอา อันนี้ก็แล้วแต่เทวดาเพิ่นสิซอย
จ้าพ่อ
อ้าวลาวบวกน้อยเด่นวิ่งลูด
จ้า
หกกับแปด
เด่นวิ่งรูดไปที่หกกับแปดค่ะ
เห็นบ่ตัวเก่าบ่ตัวเก่าบ่หันบ่
แม่นจ้าพ่อ
<laughs> มื้อนี้เด้ระวังเลขแปดเด้อมื้อนี้เพราะวันพระ จับคู่ก็มีหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปด
หกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปด
แล้วก็หนึ่งแปดสามแปดสามเก้า
หนึ่งแปดสามแปดสามเก้าค่ะ
แมนแล้วก็จับสี่ตัว
จ้าพ่อ
สี่ตัวก็มีหกเจ็ดเจ็ดแปด
หกเจ็ดเจ็ดแปด
หกแปดเจ็ดแปด
หกแปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ด อันนี้จักโตนี่พ่อ
สาม
อ๋อสามตัวมีแปดเจ็ดแปดเนาะ
เออแปดสามหกแปดสามเก้า
แปดสามเก้า
เออนี่แหละเอาไปเท่านี้แหละไม่ต้องเอาหลายคู่ดอก
อืม
หลายคู่มันก็ไล่ตาดิ เอาไปที่ตัวการ
จ้าพ่อ
หกสองหกสามสองสาม
หกสองหกสามสองสามค่ะ
นี่คือตัวกัน แล้วก็ไปที่เก้าเสียน
จ้าพ่อ
แปดสองแปดหนึ่งแปดศูนย์
เก้าเสียนมีแปดสองแปดหนึ่งแปดศูนย์
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
หกสองหกหนึ่งหกศูนย์
หกสองหกหนึ่งหกศูนย์ค่ะ
เอ้งามอยู่ นี่แหละเป็นว่ามันจะมีแปดได้เรียงวัน
อืมมื้อนี้ติพ่อ
แปดมันต้องมาเพราะว่าเป็นวันพระด้วย
จ้า
เออ คิดว่าสิบนนี้นะ การตองไว้แน่การตองไว้แน่
จ้าพ่อ
การตองไว้สองสองก็แปดแปด
เพิ่มตัวกันไปที่สองสองกับแปดแปดค่ะ
เออนี่คือการตองไงตามมันตอง
จ้าจ้า
ตั้งเกลือมันกับมาตองรู้อีกทีได้หามันมากับหนึ่งหนึ่งมาเห็นบ่
จ้าพ่อ
อืม นั่นแหละ มันเอาแน่นอนมันได้เรียกเล่า
อืม
ตั้งเกลือกับ บางงวดเดียวตอนนี้กับมาเตะหัวจะโดดเด้
แมนอยู่พ่อ
ใส่การข้ออยู่เลย เองสั่นตัวล่าวล่าวมันเตะการข้อผมเริ่มบริเตะต่ำเลย
<laughs> จ้า
เออ นั่นแหละ ทีนี้ได้แล้วตัวกันก็ได้แล้วเหลือน้อย
จ้าพ่อ
น้อยเด่นวิ่งรูดวันนี้คือหนึ่งกับแปด
เด่นวิ่งรูดไปที่หนึ่งกับแปดค่ะ
มีหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ
แปดสองแปดสี่แปดหกแปดศูนย์
แปดสองแปดสี่แปดหกแปดศูนย์ค่ะ
เออแหละแปดสองแปดสี่แปดหกแปดศูนย์
จ้า
นั่นแหละ น้อยก็งามอยู่มันนี่
ลงแปดคือกัน
มากับมาลงมาลงแปดคือเก่า
จ้าพ่อ
นั่นแหละ เลยเลขแปดก็ที่หมาอยู่ดอกมือเลขแปด
แมนบ่พ่อ
ถ้าใครชอบวิ่ง วิ่งไปเลยเลขแปด
บุ้ย ฟันธงเลยตีพ่อ
อ่าลองดู ฮะ
ฟันธงให้เลยมือนี้มีแปดคักๆตี
แปดตรงมาแหละบนล่างกับบนนะบนจะมาบนหรือมาล่างหรือมาล่างหกตัวหรือสี่ตัวหรือบนละมาแน่นอนนะเลขแปด
จ้า จ้าพ่อ
อืมฉันเป็นแบบนี้อ้าว เก้าเสียนก็มีแปด น้อยก็มาลงแปดเนี่ยก็มาตรงกันที่แปดสองแปดศูนย์ เนี่ย มันก็มีตรงกัน
อืม
คิดว่าจะปังอยู่วันนี้เดี๋ยว งวดต่อไปจะเห็นมิติใหม่
จ้า
เลขสามคู่
โอ้ย ตื่นเต้นได้วันนี้อยากเห็นแล้วล่ะมิติใหม่นี่
เลขสามคู่เจอแน่นอน
<laughs>
เจอแน่นอนเลขสามคู่เดี๋ยวบังดูวันนี้ก่อนว่างวดเมื่องวดเมื่อกี้นี่สามตัวมันมามามาสองคู่ไงมีห้ามีมาห้า
จ้า
ห้าห้าห้าอะไรนะห้าเจ็ดกับหกเจ็ดเนาะ
แม่นจ้า
นั่นแหละมันเห็นเลขมันได้อ่าห้าหกเจ็ดอ่าเลขสามตัวหมุนกันมันก็ได้แค่ สามคู่เนาะ
จ้าพ่อ
สามคู่ไปกลับกันแหละแต่หกคู่ งวดนี้มันได้ หกเจ็ดแปด
อืม ให้
งวดนี้มันได้หกเจ็ดแปด
ให้ เอฟ ซี ลองซ้อมเบิ่งเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะหกเจ็ดแปดนี่หามานี่มื้องวดหน้าเอาแคนๆโลดติ
ระวัง แมนเอาเป็นเขียนเลย
อืม
เพราะว่าเลขสามตัวนี่สามตัวมันสามารถมาแตกสี่ตัวล่ะคิดดูเอาเมื่อเมื่อกี้นี่เอา
จ้าพ่อ
ใช่ไหม เลขสามตัวแตกสี่ตัวนะเอาลองคิดดูมันเป็นยังไง
จ้า โอ้มันเป็นยังไงมันก็โอเคนะสิพ่อ
เออก็แล้วคือมันผีสุกใส่หรือยังไง
<laughs>
อ่าผีสุกใส่ก็เอาอยู่ด้วยกันเป็นแบบนี้เนาะ
จ้าพ่อ
เออ บ่ต้องไปหอดเทวดาดอกมันที่ยากเพิ่นนะหอดผีนี่ล่ะ
จ้า <laughs>
ตัว นั่นล่ะคัดเน้นให้กับเบิ่งเป็นแนวทาง ไอ เอฟ ซี ก็ได้
จ้า
อันใดเว้าบ่ถือบ่เว้าบ่ถือ เออเว้าไปทุกที่ทั่วแดนก็ขออภัยหลายๆเพราะว่าคนมักเว้า
จ้าพ่อ
อืม มันบ่แม่นว่า นี่ดอกลางเทื่อคุยหญิงเว้านอกหัวมวนไปซื่อๆดอกลางเทื่อมันก็ออกคลิป
จ้า
อืมแต่ว่าก็บ่ได้มีหยังมากมายหรอกไอ้เป็นแนวทางแล้วแต่เฮาสิซื้อแล้วแต่เฮาสิคิดเอา
<laughs> แม่นจ้าพ่อ
อีหยังกันทั้งหลายทั้งปวงมันก็อยู่กับเจ้าของนั่นล่ะอยู่กับเฮานี่ล่ะ
จ้า
เออคิดเบิ่งซอบเบิ่งให้เป็นแนวทาง คันสมมุติว่ามันมักเด้ว่าซั่นก็จัด เออลางเทื่อก็เว้าเล่นไปก็อย่าสิเชื่อหลาย
จ้า
<laughs> ให้คิดเบิ่งให้ตองเบิ่งซะก่อนอย่าสิฟ้าวเชื่อคนไว
จ้า จ้าพ่อ
อันแหละ อะไรอะไรทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่กับตัวเองนั่นแหละตัดสินใจเอาเนาะ
แม่นจ้า
เออเซียนก็บ่ได้เก่งบ่ทุกคนดอก เออลางเทื่อดวงดีก็ให้ถือลางเทื่อดวงบ่ดีมันก็ไปคนละทีบ
จ้าพ่อ
นั่นแหละ คิดว่า ปีนี้ทั้งปีนี่ดวงสิดีอยู่นะ
หมายถึงปีหกหกนี่บ่พ่อ
หกเจ็ดนี่แหละหกเจ็ด้นั่นแหละเบิดปีเลยเนี่ย
โอ ปีหน้าสันดอกพ่อยังบ่ทันได้เบิดปีนี้อยู่
เออกะยาแล้วมันยังบ่หลายมือ
<laughs>
มันมันยังบ่หลายมือได้
จ้า
เออมื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วมื้อยี่สิบเจ็ดบ่บ่
ใช่ค่ะวันนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
นั่นเห็นบ่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอ้ยยังสี่ห้ามื้อแล้วตัวปีใหม่
จ้า
ลองเบิ่ง ปีหน้าจังคุยกันอีกคือว่าบอกโอ้บอกคือจังไกลหลายดิ
<laughs> มื้ออื่นกับปีหน้าแล้วติพ่อ
เออปีหน้าเด้อยังคุยกันเรื่องนี้เรื่องศีลมันแต่โอ้ยคือจะติดไปหนีเขาเป็นปีพุ่นนะ
<laughs>
อ้าวเลขรถพามาวันนี้สวยงาม
จ้าพ่อ
เมื่อเช้าตื่นขึ้นมามีสถานการณ์ รถเขาเสียแต่ตาไม่ติดอยู่นู้นอยู่ตลาด ห่างจากบ้านไปประมาณ ครึ่งกิโล
จ้า
ก็เลยไปยันรถไม่เขาเมื่อเช้านี่
จ้าพ่อ
ไป ไปเอามาด้วยตัวเองเลย
อืมเอามาโดยตัวเองเลยบานนี้
โอ้ยเด็ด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 
<laughs>
เออ ยังมันสิออกน้อยหรือออกเล่าล่ะซ่อมเอา
จ้า
แอนแอนแอนเลขรถ เอ่อเลขรถพาโชคว่านำโชค
จ้ารถนำโชคค่ะ
เออแอนแอนแอน
บู๊ยเปิดโตตื่นเต้น
ว่าเป็นหนัง เตรียมใจฟังดีๆห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้าค่ะ
สวยงามไหมล่ะ
โอ้แม่นขั้นเก่าบ่พ่อที่งวดนั้นที่ออกเก่าเก่าโอ้อันนั้น
บ่อันนั้นมันอันนั้นมันเก้ามันเก้าหาเก้า
โอ้โอ้แม่นแม่นอีหลีพ่อบัดนี้ห้าเก้าห้าติ
แม่น
อืม
เห็นบ่มันหมอหมอจ๋อได้ตื่นขึ้นมามันจะเป็นสัตว์กว่า
จ้า
เมื่อไรมันสิได้มันก็มาแต่เช้าแล้วเด้
แม่นบ่พ่อ
อันเมื่อไรมันสิบ่ได้มันว้าย ลุกขึ้นมามีซีรีส์แล้วยางก็บ่ได้ปาจะขั้นแล้ว
โอ้มันละมาตรงอันนี้เนาะสมพ่อพ่อบอกว่าสิออกไอ้เบอร์โทรว่าซั่นเก้าห้านี่
เออแมนเอาเบอร์โทรศัพท์มากอะยังมาเป็นเก้าหาอยู่ที่ละจังว่าออกเลขซะเนาะเบอร์นี่ยังว่านี่ เออมันมาตรงกันอยู่ได้นี่
<laughs> จ้า
เออโทรศัพท์เบอร์แรกรถคันแรกนี่ไว้ลองเบิ้ง
จ้าพ่อ
อืม เกิดมันมาเลขตองเนี่ยหาหาให้จังไหนเนาะ เนี่ยลองเบิ้งคามันหมาน
จ้าจ้า
อืมคิดว่าที่หมานอยู่ดอก จังไดก็ถืออยู่ดอกเพราะว่ามันต้องออก แล้วบ่ออกก็เป็นไปบ่ได้
จ้าพ่อ
อันบ่ออกก็แสดงว่าเขาหมุนบ่ถือเข้า
แม่นจ้าเฮาน่ะบอกถูกแล้วแต่ว่าเขาน่ะหมุนบ่ถูกซั่นดิ
เขาหมุนบ่ถือเข้ามันก็บ่ออก
จ้า
โอ้อยู่อันอยู่ไกล เอฟ ซี เขาสิได้คอร์ดถ้าอยู่บ่จัก
<laughs>
อ้าวถ้าคลิปแล้วไว้พ่อในใน เอฟ ซี
จ้าพ่อ
เจ้าของซ่องมุ่นหลายร่ำไม่รวย เมื่อแรกมาซื้อเลขตัวเองก็ขอให้ออกขอให้ถือให้เงินในท้องใส่กัน
จ้า
อยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรง กินหมูกระทะเด้อมื้อแรงอย่ากินเด้อปนปลาทู
จ้า <laughs>
เออโศกๆมันๆกันทุกคู่ทุกคน สาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับ